สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกทุกท่านนะฮะพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะเช้าในวันที่ยี่สิบสองนะครับ เสาร์ที่ยี่สิบสองนะฮะเดี๋ยวมาดูผลเมื่อวานนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าจุดนี้นะฮะ เข้าหลุดตรงไหนนะครับ เริ่มที่น้อยพิเศษก่อนนะแปดศูนย์สี่ศูนย์สามนะครับ แปดศูนย์สี่ศูนย์สามนะฮะ ศูนย์สี่ศูนย์สามนะตัวนี้วิ่งรูดเจ็ดสองนะครับ ไม่มีนะมาดูน้อยพิเศษก่อนนะฮะไอ้น้อยปกตินะครับ หกสี่ห้า สองศูนย์นะฮะ หกสี่ห้าสองศูนย์ของศูนย์ตรงนี้ ตรงนี้ครับ สี่ห้าหกเลยสามตัวเลยนะฮะ แล้วก็สองศูนย์นะครับ อ่ะ วี พี ศูนย์สองแปดหนึ่งห้านะครับศูนย์สองแปดได้เลขสองนะครับ สองแปด หนึ่งห้า อันนี้ไม่มี นะ ก็ หนึ่งห้าศูนย์สี่ สองแปดอย่างละตัวอย่างนี้สี่ห้าหก นี่สองศูนย์นะครับนี่ไม่เข้านะครับ วัน วันศูนย์สี่ไปเน้นนะมาออกฝั่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้นะฮะยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง หกสี่ห้า สองศูนย์ หนึ่งสามตัวนี้ สามสี่ เลขเก้านะครับ สี่ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด หนึ่งสามห้า หก แปดห้า เก้าห้าเจ็ดมีห้าติดทุกตัวเลย ไปดูเลขเก้ากันหน่อยนะครับเลขเก้านะครับ สองสามหก แปดศูนย์นะครับ ฝั่งนี้เป็นเลขศูนย์นะฮะ เมื่อวานสามตัวมาแตกตรงนี้นะฮะ โอเคหาในกรอบนะครับ ขยับกล้องนิดนึง หนึ่ง สาม สี่ สอง หก แปดศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามสอง สามหก สามแปดแล้วก็ สามศูนย์นะครับ วิ่งรูดวันนี้เลข สามนะครับ ตัวเน้นนะฮะ ตัวเน้นนะครับเลขสาม ไม่มีนะดูฝั่งนี้นะครับ อ่าดูเลขห้าก่อนเลขห้ามีหนึ่งสองสามสี่ เลขสามหนึ่ง สองสามสี่นะครับ เลขหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามตัวเลขแปดหนึ่ง สองนะฮะเลขหกหนึ่ง สองนะครับ เลขเจ็ดอ่าหนึ่งสองนะฮะเลขเก้าหนึ่ง แค่นี้นะหนึ่งสามห้านะครับสวย เลขสวยๆเลยนะครับ ตัวเน้นนะอันนี้หก แปดศูนย์ เลขสามนะสามห้าสามหนึ่งนะ สามหนึ่ง หกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์นะครับเออสวยด้วยนะจุดนี้นะตรงกันด้วยนะฮะชนกันด้วยนะหกแปดศูนย์นะครับ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้น เดือนที่สามก็จะเป็น สามหนึ่งนะ หนึ่งสามห้าตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตรงกันเลยครับเนี่ย ชนกันพอดีนะ ห้าสามหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งสามสี่ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับวันเสาร์ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ